ในที่สุดก็ปิดกล้องถ่ายทำลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และพร้อมกลับมาเรียกเรตติ้งบนจอแก้วอีกครั้งสำหรับรายการ Shark Tank Thailand ซีซั่นสี่ รายการเรียลลิตี้ธุรกิจระดับโลกชื่อดัง ผลงานการผลิตจากบริษัทมีเดียแทงจำกัด ที่ในปีนี้ยังคงมุ่งมั่นเดินหน้าผลักดันช่วยสานฝันให้กับนักธุรกิจได้ประสบความสำเร็จไปถึงเป้าหมาย โดยบรรยากาศการถ่ายทำในวันสุดท้ายของ Shark Tank Thailand ซีซั่นสี่ เป็นไปอย่างคึกคักสนุกสนานเข้มข้น เพราะว่ามีนักธุรกิจที่เข้ามาพรีเซนต์ผลิตภัณฑ์ สินค้า นวัตกรรม เทคโนโลยีของตัวเองมากกว่า หนึ่งร้อยราย ส่งผลให้เหล่า Shark นักลงทุนอย่าง Shark เต้ ภูริต Shark หมูณัฐวุฒิ Shark จิง ชนาพันธ์ Shark ท็อป จิรายุทธ Shark นิชิตาชา และอาจารย์ประพล ต่างฟาดฟันกันกลางรายการเพื่อแย่งชิงธุรกิจ SME จากผู้ประกอบการที่น่าสนใจถึงขั้นแย่งกันคว้าเหรียญ Golden Ticket ออกมาทำการประมูล หรือเรียกว่าเพิ่มมูลค่าเม็ดเงินลงทุนให้กับผู้ประกอบการที่เข้ามาขอให้ Shark นักลงทุนช่วยเหลือ เรียกว่าเทปสุดท้ายนี้ดุเดือดแบบสุดๆ สำหรับรายการ Shark Tank Thailand ซีซั่นสี่ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ เรา Shark นักลงทุนได้ร่วมลงทุนดิวกับผู้ประกอบการที่เข้ามาขอความช่วยเหลือ รวมมูลค่าแล้วมากกว่า เจ็ดร้อย ล้านบาท ติดตามชมรายการเรียลลิตี้ธุรกิจระดับโลกอย่าง Shark Tank Thailand ซีซั่นสี่ กันในวันอาทิตย์ที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ในเวลา สิบสามนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์นาทีเป็นต้นไป ออกอากาศเทปแรกทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า บอกเลยว่าห้ามพลาดกันเด็ดขาด เพราะถ้าไปคุยเรื่องธุรกิจ SME กับใครอาจจะไม่รู้เรื่องเอาได้ค่ะ
ก็จริงๆซีซั่นนี้ก็จะมีความแตกต่างตรงที่ผู้ประกอบการจะมีหลายแบบนะครับ แล้วก็ขอเงินกันมาแบบโหดๆเยอะมาก <laughs> แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวต้องลองดูครับว่าขอมาขนาดไหนครับ แล้วก็โปรเจกต์ต่างๆ มันจะเป็นยังไงบ้าง ซึ่งมีหลากหลายมากเลยนะครับ
ปีนี้คืออย่างอย่างที่บอกว่าหลังจากโควิด สิบเก้า นะฮะแล้วผู้ประกอบการก็เข้ามาเยอะนะครับหลากหลายทั้งทั้งนวัตกรรมทั้งเรื่องเอ่อเรื่องของสตาร์ทอัพทั้งอินโนเวชันมีครบเลย และมีโครงการใหญ่ๆเข้ามาด้วย แล้วก็เปิดซีซั่นนี้พอผู้ประกอบการดี Shark เองก็ต้องแย่งกันแข่งกัน แล้วก็เพื่อจะได้ผู้ประกอบการมาเป็นของตัวเองนะครับ ทางรายการก็เลยคิดเอ๊ะคิดอะไรไม่ออกก็เลยต้องมีเขาเรียกว่า Golden Ticket เข้ามาให้เราแข่งขันกันโดยแต่ละซีซั่นเนี่ยในซีซั่นหนึ่งก็มีใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะครับโดยกติกาเนี่ยก็คือหมายความว่าสมมติ Shark ทุกท่านเนี่ยเสนอราคาเท่ากันหมดเลยนะครับถ้าเกิดหรือบ้างน้อยก็แล้วแต่สู้ไม่ได้ทุกคนเนี่ยจะได้จะได้โชว์สิทธิ์ Golden Ticket หนึ่งครั้ง ในการที่จะแย่งสิทธิ์อันนั้นขึ้นมา แล้วต่อหนึ่งครั้งเนี่ยจะต้องเพิ่มเงินจากที่ผู้ประกอบการเสนอเนี่ยครั้งละ ห้าหมื่น บาท อย่างต่ำอย่างต่ำนะฮะแล้วก็จะจะจะแข่งขันกันไปเรื่อยๆ จนกว่าจะจะจะจบ เพราะนั้น การลงทุนปีนี้เท่ากับซีซั่นเดียวเท่ากับที่สามมาที่ผ่านมาสามซีซั่นเนี่ยรวมกันหมดยังไม่เท่ากับซีซั่นนี้เลยเพราะแข่งขันกันสูงมากครับลองดูกันครับสนุกแน่นอนครับ
อืม อืม
ก็คิดว่าซีซั่นนี้ก็ผู้ประกอบการก็หลากหลายนะคะ แล้วก็แต่ว่าที่สำคัญเนี่ยผู้ประกอบการที่มารอบนี้มีทั้งรางวัลงานวิจัยรางวัลเกี่ยวกับทางด้านธุรกิจเรียกว่าชนะกันมาวางเนี่ยนอกจากเรียกว่าผลิตภัณฑ์แล้วเนี่ยถ้วยรางวัลเรียงกันคับคั่งเลยนะคะ ซึ่งอันเนี้ยก็ถือว่าเป็นจุดที่ดีเพราะว่าทำให้เห็นว่าผู้ประกอบการไทยรายเล็กๆสตาร์ทอัพรายเล็กๆเนี่ยเวลาคิดเข้ามาเนี่ยคือคุณภาพเขาเนี่ยครบครันจริงๆ ซึ่งไอ้แบบนี้แหละก็เป็นจุดขายที่ทำให้ Shark แต่ละคนเนี่ยมีความมั่นใจในการที่จะแย่งซื้อดีลแย่งผู้ประกอบการกันมากขึ้นนะคะ ก็คิดว่ารอบนี้ก็เลยคิดว่าสนุกมากมีหลากหลาย แล้วก็ถ้วยรางวัลครับ Shark ก็หลากหลายเช่นเดียวกันมีจำนวน Shark จริงๆเพิ่มมากขึ้นวันนี้มี Shark ที่ไม่ได้มาพูดรวมตรงนี้ก็อีกหลายคนนะคะ Shark ก็มาหลากหลายแขนงทำให้ผู้ประกอบการมีโอกาสที่จะมี Shark ที่สนใจแล้วก็ลงทุนมากขึ้น เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ติดตามดูกันค่ะ
บางที Shark ซีซั่นนี้งงมาเลยก็มีนะนั่งนั่งฟังอยู่งงเลยช็อกช็อกช็อกไปห้า
คือ คือขอกันมาเยอะมากตกลงไม่รู้ว่าข้างบนเป็น Shark หรือข้างล่างเป็น Shark นะตอนเนี้ย
โอ้ แล้ว
เออ
งงไปห้านาทีอ่ะเพราะว่าขอมาร้อยล้านอย่างเงี้ย
ก็ซีซั่นนี้จริงๆก็เอ่อคิดว่าผู้ประกอบการ pitch ดีขึ้นเกือบเกือบทุกอันครับเทียบกับเอ่อหลายๆซีซั่นที่ผ่านมาครับก็น่าจะเพราะว่ารายการ Shark Tank ก็มีมาหลายซีซั่นละแล้วก็มีให้ติดตามบนหลายๆช่องทางออนไลน์ใช่ไหมครับคนที่มาก็น่าจะมีโอกาสได้เหมือนได้ดูอ่าว่าที่ผ่านๆมาเป็นยังไง แล้วก็ได้ศึกษา Shark แต่ละคน บางคนมาก็นึก Shark ในใจมาแล้วนะหมายถึงว่าหมายถึงว่าก็ก็เตรียมมุมในการที่จะ present Shark มาก็ดีครับทำให้ทำให้การ pitch ดีแล้วก็กระชับมากขึ้นด้วยครับ
ครับก็จริงๆเห็นด้วยครับ ถ้าเทียบกับซีซั่นที่แล้วนี่เห็นได้ชัดเลยว่าบริษัทที่มาเนี่ยคุณภาพดีขึ้นเยอะมากจริงๆ ที่มา pitch แล้ว Shark ก็ซัดกันมากกว่าซีซั่นที่แล้วจริงๆ ไม่ไว้หน้ากันเลยนะครับ ก็เสียดายมีพลาดบริษัทดีๆหลายบริษัทไปให้กับอาจารย์ประพลนะครับก็
อ่า
เสียดายไม่ได้ใช้ Golden Ticket นะครับก็จริงๆ อยากลงหลายบริษัทมากเลยนะครับ แล้วก็ดีใจที่มีผู้ประกอบมีผู้ประกอบการที่มีคุณภาพที่ดีมากขึ้น มีบริษัทที่มีคุณภาพมากขึ้นเรื่อยๆ ที่เข้ามาร่วมสนุกนะครับในรายการของ Shark Tank ก็อยากจะจริงๆ อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆ พี่ๆ นะครับทางบ้านถ้าใครมีบริษัทที่ดี มีไอเดียที่ดี มีทีมงานที่แข็งแกร่งก็อย่าลืมครับเรามีซีซั่นหน้าด้วยซีซั่นห้าก็หวังว่าจะมีคุณภาพมากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้ว Shark ก็ไม่ต้องเกรงใจกันมากขึ้นเรื่อยๆนะครับซัดเต็มที่เต็มที่แน่นอนนะครับ
อุ้ยผมว่าอาจารย์ประพลนะคุยคุยจนรู้เลยว่าที่บ้านทำอะไรพ่อแม่ทำอะไรมีลูกกี่คนอะไรเงี้ยเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวหรือเปล่าอะไรก็จะเป็นอะไรที่แบบ
เออ แม่เลี้ยงเดี่ยว แม่เลี้ยงเดี่ยวเป็นหลักครับ
อาจารย์เขาจะเน้นไปด้านนั้นนะครับผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกัน <laughs> แล้วก็ลงเงินไปเรื่อยๆนะอาจารย์
เออเออเออ
ไม่ค่อยมีไม่ค่อยมี limit เท่าไหร่ครับ
<laughs>
ก็อย่างที่บอกครับคือหลังจากที่โควิดนี่นะครับทุกคนก็พร้อมจะตื่นตัวแล้วก็พร้อมจะมาต่อสู้กับไอ้ที่มันปิดประเทศไปหลายๆปีนะครับเพราะฉะนั้นถึงที่บอกว่าซีซั่นนี้กรณีพิเศษว่าทุกคนเตรียมมาพร้อมเลยพร้อมที่จะลุกไปข้างหน้าเดินไปข้างหน้าพวกเราก็เลยคิดว่าก็สนับสนุนไปเรื่อย อย่างที่ประเทศทักเต้บอกแล้วว่าเราไม่รู้จะทำยังไงนะทุกอันดีหมดเลยแล้วก็เป็นโอกาสของเขาด้วยในการที่จะฟื้นในตอนหลังจากโควิดเนี่ยนะเราช่วยอะไรได้ก็ช่วยโดยเฉพาะพวก SME และพวกที่อย่างที่บอกว่าพวกที่แม่เลี้ยงเดี่ยวอย่างเงี้ยน่าสงสาร
เดี๋ยวตอนนี้อันนี้
น่าสงสารแล้วก็พวกพวกเกษตรกรพวกเกษตรกรอย่างเงี้ยอ่ะเกษตรกรแล้วก็คืออย่างที่บอกแบ่งเป็นสามสี่หมวดนวัตกรรมด้วยแล้วก็พวกคาร์บอนเครดิตด้วยสิ่งแวดล้อมด้วยพวกนี้คือทุกคนมองเหมือนกันหมดครับมองเหมือนกันหมด
เออ เออแต่
จริงๆจริงๆผมว่าผมว่าไอ้รายการ Shark Tank Thailand เนี่ยมันประตูมันเปิดเองเฉยเลยนะครับมันมันมันจะทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยได้เรียนรู้จากสิ่งที่
<laughs> คืออะไรนะ
Shark คิดนะครับแล้วก็จากมุมมองหลายๆอย่างที่เราพยายามจะทำให้เขาเห็นว่าเออถ้าเราอยากจะเป็นผู้ประกอบการที่ดี หรือว่าการลงทุนทำธุรกิจที่ดีเนี่ยต้องทำอย่างไรนะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมว่าหลายๆคนจะได้เป็นเกร็ดความรู้แล้วก็ไปพัฒนาใช้กับชีวิตประจำวันได้
หรือว่าจริงๆคนดูอาจจะมาหมาย
ค่ะค่ะ
อ่า
ถึงว่าอาจจะฟังคนที่ทำธุรกิจคล้ายๆกัน แล้วเขามา pitch ก็อาจจะได้มุมมองไป ปรับปรุงธุรกิจตัวเองทั้งที่ไม่ได้มารายการครับ
ถามจริงเลยครับผมไม่ค่อยได้
ผลตอบรับคือคิดว่าถ้าในแง่ของผู้ชมผู้ฟังทางบ้านรายการก็น่าจะเป็นที่ฮิตแล้วก็ติดหูติดตาชาวบ้านมากขึ้นน่ะนะคะส่วนสำหรับถ้าในมุมมองของ Shark เนี่ยก็เรียกว่าผลตอบรับก็คือ Shark เนี่ยก็เข้ามาเรียกว่ามาร่วมงานอยากจะมาร่วมเป็น Shark กันมากขึ้นซึ่งนั่นก็แน่นอนหมายความว่า Shark แต่ละคนเนี่ยได้เล็งเห็นโอกาสว่าเราได้มีสิทธิ์ที่จะเจอผู้ประกอบการดีๆที่อยู่ข้างในนี้นะคะแต่ว่าอยากจะแก้ข่าวให้อาจารย์ประพลนิดนึงเดี๋ยวเราจะมี มี อี พี ที่เรียกว่าแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะแต่ว่าแต่ว่าในในคำว่าที่มาของแม่เลี้ยงเดี่ยวเนี่ยคือว่า ในการตัดสินใจการลงทุนเนี่ยหนึ่งในองค์ประกอบหลักก็คือว่าผู้ประกอบการเนี่ยก็ต้องเป็นผู้ประกอบการที่ คิดว่าดีในสายตาของ Shark คือหมายความว่ามีการที่จะสามารถที่จะทำงานร่วมกันได้ในระยะยาว ดังนั้นเนี่ยบางทีมันก็อาจจะมีดราม่าเกิดขึ้นอย่างเช่นเรื่องของว่าการสัมภาษณ์ว่าครอบครัวที่มาที่ไปหรือว่าจุดมุ่งหมายชีวิตเนี่ยเป็นอย่างไรเพื่อที่เราจะรู้ว่าอนาคตเรากับเขาเนี่ยไปด้วยกันได้หรือเปล่าในฐานะหุ้นส่วนนะคะซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้นอกจากมุมมองทางธุรกิจเนี่ยเราอาจจะได้เห็นความเป็นมาของชีวิตคนที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นพวกคนที่สู้ชีวิตคนที่อาจจะสมบูรณ์มาอยู่แล้วคนที่อยากจะมาเอาจริงๆอาจจะมาอยากจะมาโฆษณาเฉยๆเนี่ยเราจะเห็นผู้ประกอบการที่มุมมองส่วนตัวของเขาในความหลากหลายเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ติดตามดูถือว่าดูเรื่องราวชีวิตดีๆดูดูเรื่องราวชีวิตของนักสู้ที่มาอยู่ในรายการเราค่ะโอ้ถ้าเกิด
อ่า
Shark ที่ลงทุนเราเราติดตามตลอดก็อย่างที่บอกถือว่าอยู่กันเป็นหุ้นส่วนนะเราไม่ได้แบบว่าไปถือว่าไป take over หรือว่าซื้อกิจการเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยที่เคยลงทุนมาเนี่ยเราก็ยังอยู่ด้วยกันตลอดมีการติดตามผลงานมีการพูดคุยกันแล้วก็เชื่อว่า Shark ทุกคนที่ได้ลงทุนไปก็เป็นอย่างนั้นไม่ได้มีใครทิ้งผู้ประกอบการนะคะ
อย่างที่บอก Shark Tank Thailand นี่นะครับแตกต่างจากยุโรปอเมริกานะครับหรือที่อื่นนะ ในอาเซียนเหมือนกันเนี่ยคือวัฒนธรรมของของเราเนี่ยนะส่วนใหญ่นักธุรกิจเราบ้านเราเนี่ยถึงแม้จะโตแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะมาทำธุรกิจเพื่อจะมาหากำไรตรงนี้นะถ้าจะเห็นว่าในรายการส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็น เขาจะตำหนิด้วยซ้ำไปว่าทำไมใจดีจังทำไมไปอะไรกันจริงๆแล้วมันเราก็คือเป็นวัฒนธรรมของเราคือช่วยเหลือช่วยเหลือผู้มีรายได้รายได้น้อยแล้วก็ผู้สตาร์ทอัพโดยเฉพาะพวกเราเนี่ยมันบอกว่าเราไม่ได้เพิ่งมามาลงทุนแต่เขาเพื่อเอากำไรแล้วธุรกิจเราก็มีอยู่แล้วเราช่วยให้เขาคือบอกรายการเนี้ย Shark Tank Thailand เนี่ยจะช่วยผู้ประกอบการมากกว่าแล้วก็ให้ข้อคิดเห็นกับผู้ให้กับผู้รับนะครับผู้รับคิดอย่างไรทำอย่างไรผู้ให้ให้อย่างไรเหตุผลในการให้ให้เพราะอะไรเพราะฉะนั้น Shark Tank Thailand จะแตกต่างทั้งโลกเลยส่วนใหญ่เป็นการสนับสนุนนะครับแล้วก็ให้เกียรติแล้วก็ให้กำลังใจซะมากกว่าถึงจะมีดราม่าเข้ามาเยอะนะครับแต่แต่ก็สุดท้ายคือธุรกิจก็คือธุรกิจก็ต้องไปด้วยกันนะครับครับ ที่ทราบ
ชิต้าฝากอะไร
Oh dear.
เอ้ย
<laughs> นิชิต้าอยากบอกทุกคนที่มาที่ Shark Tank ถ้าเป็นไอเดียที่ดี แล้วก็มี valuation ที่อ่าใหญ่มาก ก็ต้องเข้าใจด้วยเวลาคุณนิชิต้า offer แล้วก็ขอทั้งบริษัท เพราะเราจะได้เป็น partner ที่ดีกัน แล้วก็จะได้ไว้ใจอ่าได้ไว้ใจเพราะถ้านิชิต้าถือหุ้นหมด แล้วก็คุณเป็นคนที่ทำงาน คุณก็ต้องยังต้องมาทำงาน แล้วก็นิชิต้าก็ถือหุ้น จนที่บริษัทมันก็ใหญ่ขึ้นเราก็ทำเงินกันด้วยกัน split แต่คุณนิชิต้าก็ต้องได้เงินกลับด้วย
ก็ถือว่าธุรกิจคือธุรกิจนะฮะแต่ว่าก็ยังดูแลกันอยู่ไม่ทอดทิ้งไม่ทอดทิ้งเขาก็จะได้โน้ตฮาวได้ประสบการณ์นะครับแล้วก็ได้ได้สิ่งที่เรียกว่าเขาไปหาที่อื่นไม่ได้นะกู้แบงก์ก็ไม่ได้ไปขอยืมใครก็ไม่ได้แต่แต่นี่เขามาที่นี่เพื่อต้องการผู้ใหญ่ใจดี
อย่างอย่างนั้นไปหาอาจารย์ประพลคนเดียวเลย
แต่ผมที่หลังอยู่หลังคุณเต้นะ
ทัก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 ไปหลังไมค์ได้เลย
<laughs> ขอบคุณครับ
ไม่ต้องมารายการทักอาจารย์ไปเลย
แต่ก็อย่างที่บอกรายการเราเป็น Shark Tank นะคะ เราไม่ใช่โลมาแทงนะมันก็ก็จะต้องมี
อ่า
Shark ที่ที่คิดอย่างนี้นะ เรามีเขี้ยวเล็บกันทุกคนนะคะ ค่ะ
จริงๆผมผมมองการลงทุนมีเหตุและผลนะครับแล้วก็เราดูว่าไอ้การลงทุนเนี่ยมันจะได้ผลตอบแทนมาหรือเปล่าคือบางทีเราดูเป็น ซี เอส อาร์ อย่างเดียวก็ไม่ได้ผมก็เลยบางทีมีความเป็นห่วงว่าถ้าทุกคนมาเป็น ซี เอส อาร์ อย่างเดียวหมดเดี๋ยวผมจะจะมีปัญหาครับไปที่อาจารย์ประพลเลยครับน่าจะดีที่สุดครับในเรื่องของการช่วยเหลือ
ผมก็โดนชี้เป้าตลอดนะครับ เลี้ยวซ้ายผ่านตลอดมาเลย
ไม่แต่จริงๆคิดว่าเราต้องเราต้องมีส่วนผสมกัน เพราะว่าแน่นอนว่ามันมีหลาย ๆ ดีลที่เราอะลงทุนไปเพื่อที่ก็ต้องการช่วยเหลือผู้ประกอบการ แต่ถ้าอย่างนั้นรายการมันก็จะเป็นรายการ ซี เอส อาร์ ไป ทุกคนที่มาก็จะเป็นผู้ประกอบการที่ไม่ได้คิดว่าธุรกิจตัวเองจะทำอย่างไรให้กำไร แค่คิดว่ามาหาเงินลงทุน ส่วนว่าสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็จะไม่ได้คิดถึงตรงนั้น ซึ่งเราก็จริง ๆ ไม่ใช่ว่าเรามีเขี้ยวเล็บเพื่อที่ต้องการแบบทำให้ใครเลือดออกนะคะ แต่ก็เชื่อว่าไอ้เขี้ยวเล็บที่เรามีตรงนี้จะเป็นการช่วยกันลับคมให้ธุรกิจของคนไทยให้สตาร์ทอัพของคนไทยเนี่ยสามารถที่จะเจริญแล้วก็พัฒนาไปได้ยิ่งขึ้นนะคะ
ครับก็พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับฝากติดตาม
พูดให้ครบ
Shark Tank Thailand นะครับซีซั่นสี่วันที่ หนึ่ง ตุลาคมนี้นะครับ การันตีว่านอกจากจะได้ความสนุกแล้วนะครับจะได้แรงบันดาลใจด้วยจากการดูครั้งนี้ แล้วที่สำคัญจะได้ความรู้ด้วยเป็น entertainment ที่ดีมากๆนะครับก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านนะครับฝากช่วยกันติดตามซีซั่นนี้รับรองบริษัทมีคุณภาพมากขึ้นแน่นอนนะครับอ่าฝ่าฟันกันแต่ละ Shark เนี่ยดุเดือดมากขึ้นกว่าซีซั่นที่แล้วแน่นอน แล้วรับรองอันอันสุดท้าย มูลค่าเม็ดเงินการลงทุนเนี่ยก็เยอะที่สุดในทุกซีซั่นรวมกันอ่า
อืมอ่า